เอาสบายดีพี่น้องทั้งสองยูทูบเมือ่อไรชิมเาเลานิท่านสู่ฟังพี่น้องนิท่านเหลืองมีคนสองคนตีกันแล้วก็ชิมเาเลาสุพีสุนอง,ฟ,ง,ง,นองฟังแล้วก็อยากให้พี่ให้น้องฟังแล้วอยากให้พี่ให้น้องนี่คอมเมนต์มาบอกพี่แน่ว่าสองคนนี่พเย็ปคนผิดพเยไปคนถือเนาะหลังจากพี่น้องหูแล้วถ้าเกิดเราคอยเล่าไปนี่พี่น้องต้องคิดว่าผู้นี้เป็นคนผิด แล้วสมว่าหมอนี่เป็นคนผิดแล้วหม้อเป็นคนถือไงไม,ม่หมอพิดนี่เป็นเงินจำนวนสำนีว่ามันหม้อสมหรือบ่ว่ามันหน่อยโพดหรือมันลายโพดเนาะเพราะฉะนัะน้นแล้วหลังจากจบคลิปที่พี่นอ้องพังผู้ใดฟังจบแล้วเอมเมต์มาบอกไปแน่ว่ามันเหมาะสมบ่อที่ว่าไม้เงินเป็นเงินสำนีหรือว่าใครพิษไม่ถือไงพี่น้องคอมเมนตนมาเนาะเอาก่อนที่เขาเรื่องกับมาพังคำเตือนก่อนพี่น้องหมอนี่อายุสิบเก่าแล้วพังได้แล้ว เอามาฟังคำเตือนกัอนคำเตือนเหตาใหม่นน mai, พี่น้องคำเตือนวิดีโอนี้มาะสมกับผู้สมที่มีอายุสิบแปดปีขึ้นไปเป็นวิดีโอที่อาจมีภาพเสียงเนื้อหาที่บเหมาะสมในด่านพุติกรรมความมุนแห้งเพศการใส่ภาษาต่องใส่วิจ,จาร์ในการหาบสมผู้สมที่มีอายุนหน่อยกว่าสิบปปีควรได้รับคำแนะนำอ้ามาเขาเรื่องเลยพี่น้องหลังจากฟังคำเตือนแล้วเนาะถือว่านิทานเรื่องนี้ก็เป็นน,นิทานดี ว่ามาจากเรื่องจริงงพึ่งเกิดขึ้น,นได้ไม่ไหวนี่พึ่งซอกเสม,มือนี่เนาะแต่ก่นสิชัยขำรับว่าเป็นนิทานเรื่องมันมีอยู่ว่ามีไวรุ่นสองคนตีกันคนไวรุ่นผู้ที่หนึ่งคนชใช้ซื้อว่าซื้อป้อมผู้ที่สองชิชัซื้อว่ามะจอกเนาะเรื่องมันเกิดขึ้นในหมู่บ้าน สียเอาเป็นหมู่บ้านขว้ยังไงเนาะถือว่าในหมู่บ้านน้องแต่งนี่สมมุดนะใส่คำว่า,าสมมุิในหมู่บ้านน้องแต่งนี่มีหมอหน่อยตัวหนึ่งมอหมอหมอสป้อมอะไรมาติซื้อเล็กซอยพอกำลังซื้อสิ่งหยางอยู่ในกังบ้านนี่ทางบ,บ้านมันก็เป็นทางแคบๆเนาะถือว่ามันก็เป็นทางเก็บแคลหบมอสกำลังซื้อสิ่งมาติซื้อเล็กซอยพอสีหยางมาเฮือนอ่าบ้านนี่มันมีหมอสตอกนี่ขี่รถ เขามาส่งหมูในบ้านมอจอกที่โมนคนกับบ้านเป็นคนบ้านไก่กันขี่รถบิดแปน้นบิดแบบว่าขี่หาออกซิทปมไว้ขี่ในี่กลางบ้านสำนักมันก็ะเทือกไว้เลยไหนคนในบ้านนี่ก็เอิอเสแฉว่าโอ้ยมาขี่รถไว้เลยขี่นี่กลางบ้านนี่นะใส่จะทีท่ว่าขี่ไวไ้ในนั้นมอจอกมันเมาเนาะมาักนี้พ่อมอขี่ไปหอดหม,อหมอปอมความหม,มายว่าเด็กน้อยสองคนเป็นพี่น้องกันสำนัก อีกอย่างอ่ะในน้ำหูจักกันอยู่แต่ว่าอาจจะเคยเครื่องกันมาก่อนหรือยังกับโบหูเนาะพอไปหอดมอป้อมปุ๊บหนิมอจอกนี่เหยียบเรียกวางลงแล้วก็บิดรถใส่็มอป้อมแน่นแน่นแน่นแล้วก็เสียวมอป้อมนิดหนึ่งนะขี่เสียดมอป้อมไปมอป้อมเลยเอิ่นใส่เนาะว่าขี่รถไว้แท้เลยในกลางบ้านนี่โอ้ดกับต่ำเฮาะมอป้อมาะไรนะบ้านนี้มอจอกพอได้ยินมอจอกพอมีอาการเมาเนี่ยก็จอดรถแล้วก็เอิ่นใส่รถว่ามึงเชียวอะไรเนี่ยนี่ มึงมีมันหายยังเมื่อนยังสิกูสันหมอปอมึงเลยว่าห่วยคิโรไลเด้งในกลางบ้านเกือบต่ำเฮาหมอั่นว่าพอไปขึ้นนั่นปุ๊บหมอจอกกับหมอจบแลยบาทมึงเชื่ออะไรได้สันหมอปอบนี่กว่าเชื่ออะไได้ก็เอาน้ำหมอปอบตัวเมาอะไรเมื่อเลยนะอผู้ดีหมอนั่นว่าโอ้ตู้ยาวได้ตัวพี่น้องกันได้ก็เฮาหมอจอกว่าหมอปอมเลยเออกันพี่น้องเลยก็เมื่อสันหมอปอมกว่ย่างเขาเมื่อยหมอหมอจอกบุจบไปนำมาหมู่มาสามคนเป็นสี่ทั้งหมอจอก ไปเอื่นใช่มาป้อมอยู่เพื่อนว่ามึงเช่าไหนไหนมึงเกาบ่ามึงออกมาโหลดรถสันหมอปอก็ว่ามึงเช่าไหไหนก็เอาแต่มึงเข่ามาเพิ่งเข่าไม่ด้เพื่อนข้อหมายเข่าไม่ด้เพื่อนหมอป้อมซิตี้บริจัดดนี่แหละกะหมอปอก็เดินใจวะนี่หมอป้อมก็ถือซิ่งย่างออกมาสีเขาไม่ได้บานคือเกาสิไป็นมันไตเพราะว่าพอถ่ายอยู่มันไตเด็กติดเล็กสีถ่าติดเล็กซื้อเล็กไหวแต่บุรท่านมีซิ่งให้่มอนี่งมอซิ่งเนาะก็ใส่รถไทยขี่เขามาอากา้ผงมอนั่นอยู่ใน หน้าองค์เงียนเนาะมันจะมีองค์เงียนเด้มีกรมสาหม้อกับไก่เข้ามา,กกา,มาพอไก่เข้ามาพวกมอจอกเองก็หนันก็ขี่รถไล่ไลมม่ออไมอปอบมาพอไล่มอปอบมาเพิ่กก็เอื่นเฉยมอปอบมึงเช่าได้ไรเด้เนี่ยมึงจอดเบื้องรถฮะมึงเอื่นเฉยยังว่าสันทั้งทั้งทีหมูบม่บา้านในหมู่บา้านเป็นหมู่บ้านของมอปอบเองเนาะมอปอบก็จอดรถจอดอยู่หน้าเฮื่อนมีโอมอมอจอกนี่ก็เขามาใส่โดยเรามึงเอื่อเฉยยังมึงเช่าได้ไรมึงมีปัญหาบ่หมู่มอจอกสองคนว่าวสู่ พวกพี่น้องมาป้อมพังว่าโอ้ยมอนี่บุได้ไหนมันเมาเลยไผกวนกับบุได้ไหนสั่นในนามันเล็กเกินนิทานพี่น้องนิทานมะวันนี้มอจอกนี่ก็กั้มกะแจรถเฮ็ดถ้ไม่ได้แล่บอกนี่นี่รู่สลมาป้อมเฮ็ดคือสิสัตว์มาป้อมเนาะที่แรกมะป้อมมันก็พักออกเพราะมันพักออกก็รู่เขาคือสิสัตว์สิมะป้อมนี่มันก็เนืองแบบเนืองพร้อมเนืองก็พร้อมก็ปั่นหิดอะไรก็ปั่มก็ปั่มมะป้อมได้ตีก่อน ปอบปอมสัตว์เขาดิสัตว์เขายิมดังนี่มันแตกอยู่ในนี่เลือดไหลออกเต็มบนนี่เลือดไหลออกบ้านนี้ในนีท่านเรื่องนี้พระเกิดมีข่อยนําพี่น้องข่อยก็แล่นออกไปเนาะในนิท่านมันก็อยู่ในหนาเพื่อนคนนี้เลยเขาตีกันนะข่อยก็แล่นออกไปเพราะข่อยแล่นออกไปที่แรกกันข่อยคิดว่าเขาเห็นยังกันเขาว่าข่อยก็เลยข่อยข่อยแล่นออกไปข่อยหู้แล้วว่าเขาตีกันมันหองเว่าวๆนะข่อยก็แล่นออกไปข่อยก็หดเอาขอไพตีไพ ที่แรกเขาคิดว่าผมมาจอกนิดหน่อยคนบ้านไกลกันตีมาดป้อมผู้เดียวเขาคิดของคนสี่คน,คน, 4, คน,น,มมนเ,น,คาเ,าาเน,น,นาะแท้ๆบอแมนเขาไปท้ามึแงแหลมมาดป้อมบาคนตีเขาบ้านนี้เขาเลยบอกว่าเออเขาจะไปนานๆแหละพาตีไพายกองก็ตามแยกออกแยกออกอลไรเมื่อก่อนเขาบอกมักจอกนี่ก็เมื่อไปหาพ่อแม่มอนี่ก็เมื่อไปหาพ่อแม่แล้วก็จังเอาพ่อแม่มาบอากันพายพิษประเถระเขาบอกบปพาร์ตีกันอีกความหมายว่าเขาบอกว่ายาคือยานะพวกนเล่นท่าเหล่านี้ไม่ข่อย คอยชี้นาหมอชีคนหรือ,อ,อว่ายาเมื่อคอยบอกเออขั้นเอาโเมื่อ่านแมวเล่นนิทานก็คอยและสิงหยองเออยาก็บอกแกยาไปแล้วคอยบอกอะไรเมื่อเมื่อโลดนหักการดีเด็กหน่อยเขากับพ่อหูคอยอยู่คอยบอกว่าเมื่อปึ๊บไปเพ่อมแมวออกกันเขาก็จังเมือ่อบานนี้คอยก็บ,บอกหมอน,นี่ให้เมือ่อที่จริงแล้วหมอป้อมเ่ยมอกระชิบเอาเล็กไปใหายพรอเอาชิ่งไปพรมมาตีเล็กนนนขนาดน้องบ้านนี้คอยชิม่เหลืองมาจอกความหมายว่านี่นิทานนี่คอยก็อยู่ในเหตุการณ์ หมอจอกนี่ขี่รถเข้ามาในบ้านขรังทบิดบิดจำอ้ารถไก่นาเฮือนก็เปิดรถที่แรกเขาวไปเชื่อใจว่าขี่จะชาในเต้ขี่ในกองบ้านยันยิ่งนงอยเรียนตัดออกอย่ามันต่ำนะเปิดนโมทันมันขี่ไว้โผล่ปิดเข้าไปมาใน,นกีกองกระนั่งบบบข้าวมันบิดออกมาอีกแอนออกมาอีกเคนเชื่อใจก็ปะขึ้นโบยเกิดแน่กับป,บออน,บปน,น,นั้นจนนึกเกิดโมทัตเนี่ยมันขี่ปิดลงไปอีกถือว่าไปกรับเนาะรอบนึงแล้ว ผมพกข้าวขี้เขามาอีกแป๊ดอีกขี้ผู้เดียวอีกเขามาอีกเปดอีกไมนแน่ในเรื่องเคิดบางกนณีลูกลานไปในบ้าทในเรื่อยเคิดผมพกข้าวออกมาอีกไปกับผู้ที่สองหล่อผู้ที่เป็นสีสีเหลียวมันไปแป๊งมาแป๊งมาผมพกข้าวจอดอัดโลนาเฮือนค่อยอ่าแท้ๆลงตีกันก็มาป้อมหันเลิ่นใช้ก็มาป้อมหันกับผู้ที่ผ่านกันข้าหันเนาะหลังจากตีก็คือนันนันปุ๊บขอก็ไปแยนกออกแยนกออกแล้วก็นันนันปุ๊บบ้านนี้เอาพอแม่มาเอากันแนบบ้านนี้อ่ พ่อแม่มาว่ากันตอนว่ากันท่นานผมก็ไปนางพังคือกันไปน่งพังว่าสาเหตุเป็นยังจยงตีที่แหลกกันพอ่อมาจอกันมาทามว่าโอ้ยลูกข่อยเขามาบาดที่ซื้อมูกตี้อมก็ว่าตา,าพังเขาเว่าก่อนอย่าพึ่งเว่าเขาว่าบานไกลกันคนเขามาบนอึศพยัดเขามาซื้อมูชิตี้เขาว่าหลังจากไปว่ากันขึ้นน,นั่นปุ๊บมาจออมากัเาบเลาว่าข่อยเขามาและคนอื่นจะข่อยเออะ แล้วเพื่อกตี้่อยมอว่าซึ่งว่าเหตุผลน้ำหนักกับโบยังมีไปนได้เนี่ยนะคงในนามว่ากอนโมชิตี้กับเจ้าต้องไปกวนมอกอนหลังจากนั้นแล้วก็าท้ามอป้อมมาดิมอป้อมก็บ,บอกว่าสายเหตุที่คอยชิตีม้มอนีขี่รถบิดเขากลางบ้านหลังจากแล้วมอบิดรถเจขอคอย่อยเอินใส่กันน้ำเปื่อนคอยเรื่อน่อยกลับมาข่อยบอกให้เมื่อกันยังมูเมื่อยังน้ำมาา่อยอีกป้าหนาไปบอกพ่อบอกแม่ว่าข่อยเขามาบ้านซื้อมูกรันตีแต่แทนมอน้ำมัวเ่าไดเขียวเนาะเพราะะน้นแล้วมอว่าค่วมมาดิมอว่าข่วม เพราะว่าความก็คือนั่นนั่นทางมะป้อมนี่พ่อแม่มะป้อมนี่ก็หัาพิษเด้สาเหตุที่ชีหัาพิษนี่ย้อนมาตีเขาก่อนเนาะแมนอยู่มอนันไปคนมากวนมอนันไปคนมาเมามากมากวนจูซี่แต่ว่ามอป้อมนี่ก็ยังพิษก็เก่าเพราะว่ามอป้อมนี่ได้ตีก่อนเนาะตีกับข้าวไม้กับปั้นหลอนนี่ซัดบาเดียวเนาะแต่ว่ามอนันเมื่อให้ไปห้าพ่อห้าแม่เล้กก็เอาไปหย่างเพราะ่ไปหย่างซะนั่นนั่นปุ๊บแลวก็ มาว่าเจ็บหนักอีกอย่างหนี่แหละหลังจากหขนแลว้วปุ๊บขั้วมไม้ว่าเย่างเส่นคือ่พแมมมะป้อมนี่เขาก็ย่อมเสียเสียงเงินแต่ว่าย่อมผูกแคนที่ว่าถือกระปั้นตีเลยเลือดออกย่อมผูกแคนผูกคอต่อแคนแล้วก็เสียให้เล็กๆน้อยๆห,หนึ่งมากอะทั้งซองกับซองพายกับว่าว่าเป็นพี่น้นองก,กันเนาะทั้งพายแมโมมะป้อมนี่ย่อมหับรลลุกตัวเองพิษธีตีก่อนเพราะฉะนั้นหลนยทิ่ย่อมผูกแคนให้จักหาเซน ชีพูกแขนให้แล้วก็ค่าพูกแขนยังกับประมาณล้านหนึ่งนี่แหละชิย่อมพูกแขนแคอต่อแขนให้ทําค้อนล้านหนึง่งล้านกีบก็บเป็นเงินประมาณสามพันบาททั้งนั้นบ่เอาเนาะสรุปแล้วถือป้าไม่หันผู้ดี่สี่ล้านสี่ล้านจะได้สี่ล้านเจ็ดแสนในนิทานมอนี่ก็อยู่ในเหลืองเหมือนกันโอ้จักเลยสรุปแล้วมอสถือป้าไม่สี่ล้านเจ็ดแสนเนาะจังวหวะคอยมาเล่านิทานสุพีสุนองฟังเหลืองนี่ให้พี่น้องคอมเมนต์มาบอกแน่ ว่าแม่นคอยพี่น้องก็ต้องคิดว่าหมอป้อมไม่คนผิดแหละเพราะหมอป้อมตีก่อนแต่สาเหตุที่หมอป้อมยู่ตีมันก็มีตัวปลายสาเหตุมันยังตีอีกอย่างหนึ่งในมันก็ป้องกันมันเองงบปนะมาณสี่คนจ็ชิมาแบบได้ลูกของ้ามันมันกรสัตก่อนแล้วเนาะความหมายแต่สุดทายแล้วมันก็ยังยอมผ่าประพิษที่มันตีก่อนเพราะฉะนั้นแล้วคอยมาทามีพามหนองว่าทั้งนั้นปั๊บไม่เห็นเหมาะสมบุรุบอที่ปั๊บไม่เป็นเงินสี่หลานเจ็ดรวมทั้งหมดแล้วทึกเซียนอันเซียนนี่ผู้ที่สี่หลานเจ็ดซึ่งคอยนี คอยก็หู้วามาป้อปนพีแต่กอคิดว่าป้าไม้นี่นายจะแพงพสี่ล้านเจ็ดสี่ล้านเจนี่เป็นเงินไทยมันก็เกือบหมื่นห้าหมื่นหกพูดเนาเกือบสองหมื่นเนาะเจ้บุรีเอจีไทยพังน้ำมันนะเพราะฉะน้นแหลพี่น้องว่ามอสมมรืบบ่อนิท่านหนึ่งนี่ก็ลังเกิดขึ้นมังสองเสมอเนี่ยเนาะเน้นมานิท่านเนอเอ็ดเอ็ดเอินยูทูบไปอยจะติดเรื่องเนอะเรานิทานเออ การชุดท้ายแล้วก็ข่อยก็บอกล้านข่อยนอซ้อนล้านข่อยว่าเป็นจะได้ไขห้อดให้ใจเย็นนอบอยเฮ็ดอีคือเก่าพฉสนั้นเลยจะว่ามาเตือนผี่ตนองนอในสังคมว่าการใจห่อนมันบอดี้ไปตีไปยังเขาก่อนนอมียังไข้อดแเห็นไหมประมาณนั้นนอพี่น้องนอจะว่าพี่น้องเขาเ็นมากว่ามันเป็นอะไรเหลืองนี่ว่าไัยพิษไัยถือส้ายเฮติมอนอัมันชิตีก่อนมันก็มีที่ไปที่มาแล้วบ้านนี้อีต้นไป่ตาอีต้นแม่มอนอันนี้เแม่มมปลอม หาเสาก,กิดคำํำซื้อเล็กซื้อลาซื้อเล็กกำไรพันกี่สองพันกี่เพื่อชิใด้บนมืองเว้นนักกระบลมคอยมอสหนักเมาส์เปเลเทมามะกวนโมตีแล้วก็อยากไม้หมูเนาะถือว่านั่นนี่ท่านเรื่องนี้กับบุญยากี้และมอนันหาเงินในอาชีพทางนี่บ่นะก,ก้อมไมยมันกับบบียดคักเนาะพี่น,อน้อ,นองเนาะต่ว่าพี่น้องคอมเมนต์มาว่ามอสสมหรือบอแต่เรื่องนี้มักก็แหลวไปหละแต่คอยก็มาเล่าไปที่ท่านจู่พี่จีนองฟังเนาะกระชิบประมาณนี้พี่น้อง ทุกทายเนี่ก็ขอขอบใจทุกการสนับสนุนเนาะขอขอบใจพี่ทุกคน,นเนาะอย่าลืมกดไลไ์กดแชร์ด้วยพี่น้องแล้วเขาเมนต์มาบอกเนี่ยว่าเรื่องนี้มันเป็นแนวไรเนาะนิะนทานนี่เพิ่งเกิดขึ้นบางซอกเสมอนี่เนาะเอากระชิบออกมาบนนี่สบายดีพี่น้องเฮ้ยสบายดีพี่น้องเนี่ยสบายดีพี่น้องเออ <laughs> มอนี่สิบเก้าปีฟังไงแล้วเอาสำเนินละ